สวัสดีครับ ในช่วงที่ตลาดหุ้นอเมริกานี่ร้อนแรงสุดๆ ทุบสถิติสูงสุดใหม่กันแบบนี้ หลายคนอาจจะเริ่มคิดแล้วใช่ไหมครับว่า เอะแล้วจะไปต่อยังไงดี แต่ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้เนี่ยเรามีลายแทงขุมทรัพย์มาฝากกัน กับ 3 กลุ่มหุ้นเด็ดที่เป็นเหมือนเพชรที่ซ่อนอยู่ ซึ่ง Wall Street เขากำลังจับตาดูกันอยู่เลยครับ เอาละครับคำถามที่ค้างคาใจนักลงทุนหลาย ๆ คนตอนนี้เลยก็คือ พอตลาดทำ all time high แบบนี้แล้ว step ต่อไปคืออะไร จะซื้อตามเลยก็กลัวจะอยู่บนยอดดอยใช่ไหมครับ แต่ถ้าจะยืนดูเฉย ๆ ก็กลัวตกรถอีก แล้วโอกาสดี ๆ มันไปซ่อนอยู่ตรงไหนกันแน่นะ นี่แหละครับ คือโจทย์ใหญ่ที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ และคำตอบก็อยู่ตรงนี้แหละครับ วันนี้เราจะพาไปแอบส่องกันเลย ว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย พวกขาใหญ่ที่ Wall Street เขากำลังแอบทยอยเก็บหุ้นกลุ่มไหนกันอยู่ เราคัดมาให้เน้นๆเลย 3 กลุ่มครับ ที่มีแววจะเติบโตสูง แต่คนส่วนใหญ่อาจจะยังมองข้ามไป แล้วก็แอบกระซิบนิดนึงนะครับว่าบทวิเคราะห์เจาะลึกที่เราเอามาคุยกันวันนี้เนี่ยเป็นแค่ส่วนเล็กๆ เท่านั้นเองจากข้อมูลที่เราจัดเต็มให้ทุกวันในรายการหลักของเรา Sep Khao Kon Trade Hoon America ครับ เอาละครับ พร้อมแล้วมาลุยกันเลยดีกว่า กลุ่มแรกนะครับ ผมขอตั้งฉายาเก๋ๆให้ว่า หุ้นคุณปู่ครับผม กลุ่มนี้จะเน้นไปที่ความน่าเชื่อถือ การเติบโตแบบสม่ำเสมอ และเป็นบริษัทที่แบบว่าแข็งแกร่งมากๆ จนเป็นที่ยอมรับกันมาอย่างยาวนานเลย หัวใจสำคัญของหุ้นกลุ่มนี้เลยนะ ก็คือการเป็น dividend aristocrat หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือหุ้นปันผลชั้นสูงครับ เงื่อนไขก็คือต้องเป็นบริษัทในดัชนี S&P 500 นะครับ และที่โหดไปกว่านั้นคือ ต้องจ่ายเงินปันผลเพิ่มขึ้นทุกปี ย้ำนะครับว่าเพิ่มขึ้นทุกปี ติดต่อกันไม่ใช่แค่ปี 2 ปี แต่คือ 25 ปีเป็นอย่างต่ำ โอ้โห คือถ้าบริษัทไม่เจ๋งจริง ไม่มั่นคงจริงเนี่ยนะทำแบบนี้ได้แน่นอนครับ แล้วมาดูตัวเลขนี้กันครับ 31%โห ตัวเลขนี้มันบอกอะไรเรา ข้อมูลจาก S&P Global เขาบอกเลยนะครับว่า ในระยะยาวเนี่ยผลตอบแทนรวมเกือบ 1 ใน 3 หรือราวๆ 31%ของดัชนี S&P 500 ไม่ได้มาจากราคาหุ้นที่วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ แต่มาจากเงินปันผลล้วนๆเลย นี่แหละครับคือพลังของการเลือกหุ้นดีๆ แล้วก็ถือยาวๆ ให้มันทำงานสร้างเงินให้เรา อ่ะลองมาดูตัวอย่างกันชัดๆเลยนะครับ ในตารางนี้คือหุ้นปันผลชั้นสูงที่ค่า PE ratio ซึ่งเป็นตัววัดความถูกแพงของหุ้นเนี่ยยังต่ำมากๆครับ อย่างเจ้า Cardinal Health หรือ CAH เนี่ย PE แค่ 16 เองนะ แต่นักวิเคราะห์ยังมองว่ามันไปต่อได้อีกตั้ง 20%หรือจะดู Walgreens WBA โอ้โห PE แค่ 8 เท่า คือมันเหมือนกับว่าเราได้ซื้อบริษัทสุดยอดในราคาลดกระหน่ำเลยละครับ ได้ทั้งปันผลที่โตขึ้นเรื่อยๆ แถมยังได้ซื้อของดีราคาถูกอีกด้วย เอาละครับ พักจากความมั่นคงสไตล์คุณปู่ มาดูอะไรที่มันหวือหวาขึ้นมาหน่อย กลุ่มที่ 2 ครับ หุ้นดาวรุ่งครับผม กลุ่มนี้เราจะเปลี่ยนโฟกัสจากความมั่นคง มาเป็นการมองหาโอกาสเติบโตแบบก้าวกระโดดของราคาหุ้นกันบ้าง โอ้โห ดูตารางนี้สิครับ ตัวเลขมันเร้าใจจริง ๆ อย่าง BKV เนี่ย นักวิเคราะห์เขาคาดว่ากำไรต่อหุ้นหรือ EPS จะโต ไม่ใช่แค่ 10-20%นะครับ แต่โตถึง
185% บ้าไปแล้ว แต่ราคากลับยังไม่แพงเลย Forward PE อยู่ที่ประมาณ 17 เท่าเอง ส่วน VRT ก็เพิ่งประกาศผลประกอบการไตรมาส 3 ออกมาดีเกินคาดมากๆ แต่ราคาหุ้นยังไม่ไปไหนเลย นี่แหละครับ คือลักษณะของหุ้นดาวรุ่งที่เหมือนสปริงที่กำลังรอวันดีดตัวพุ่งทะยาน แต่ตลาดยังมองไม่เห็นครับ และแล้วก็มาถึงกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่ผมเชื่อว่าหลายคนรอคอย กลุ่มที่ 3 เครื่องจักรผลิตเงินสดครับ กลุ่มนี้จะเน้นไปที่หุ้นที่จ่ายปันผลสูงมากๆครับ สูงจนเหมือนเป็นเครื่องผลิตเงินสดให้เราเลย แล้วที่เด็ดกว่านั้นคือ ตอนนี้ราคาหุ้นยังน่าสนใจมากๆครับ
ดูภาพนี้สิครับ มันชัดเจนมากๆ คือตอนนี้เนี่ย PE ของตลาด S&P 500 โดยรวมๆอะนะ อยู่ที่ประมาณ 25 เท่า แต่หุ้นในกลุ่มนี้ที่เรากำลังจะพูดถึง PE เฉลี่ยต่ำกว่า 10 ต่างกันเกินเท่าตัวเลยนะครับ มันคือของดีราคาถูกที่ซ่อนอยู่อย่างแท้จริง
เอามาเจาะดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ ตัวเลขนี่มันช่างยั่วยวนใจซะเหลือเกิน อย่าง Conagra หรือ CAG ให้อัตราเงินปันผลหรือ Dividend Yield สูงถึง 8.2%ต่อปี แถม PE ยังไม่ถึง 10 เลย หรืออย่างยักษ์ใหญ่ที่เรารู้จักกันดีอย่าง Verizon หรือ VZ ปันผลก็ยังสูงถึง 6%กว่าๆ ซึ่งถึงแม้ตลาดอาจจะกังวลเรื่องการแข่งขันอยู่บ้าง แต่สำหรับนักลงทุนที่มองหากระแสเงินสดแล้วก็ นี่อาจจะเป็นโอกาสทองเลยก็ได้ครับ
โอเคครับ มาทบทวนกันเร็วๆ อีกสักรอบนะครับ กับ 3 กลุ่มหุ้นเด็ดที่เราคุยกันวันนี้ กลุ่มแรกหุ้นคุณปู่สำหรับสายที่ชอบความมั่นคง ปันผลโตต่อเนื่อง กลุ่มที่ 2 หุ้นดาวรุ่งสำหรับสายที่มองหาการเติบโตของราคาแบบเน้นๆ และกลุ่มสุดท้ายเครื่องจักรผลิตเงินสดสำหรับสายที่เน้นสร้าง Passive Income จากเงินปันผลสูงๆ ในราคาที่คุ้มค่าครับ
เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าข้อมูลเจาะลึกแบบนี้ที่เสิร์ฟให้ถึงที่แบบสดๆ ใหม่ๆ มันมีประโยชน์ และถ้าอยากได้แบบนี้ทุกวันล่ะครับ ก่อนตลาดเปิดเลย จะดีแค่ไหน นั่นแหละครับ คือทั้งหมดที่เรามีให้แบบจัดเต็มทุกวันในรายการ Sep Khao Kon Trade Hoon America ของเรานั่นเองครับ ที่จะสรุปข่าวสำคัญ วิเคราะห์หุ้นเด็ดให้แบบสดใหม่ก่อนใคร
และแน่นอนครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเด็ดๆ โอกาสการลงทุนดีๆ แบบนี้ไปแม้แต่วันเดียว ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อย กดแชร์ไปให้เพื่อนๆ นักเทรดด้วยกัน แล้วก็กด subscribe ช่องของเราไว้นะครับ ที่สำคัญที่สุดเลยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดครับ มีความเห็นยังไง คุยกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ